มยุราครบสูตร
สนับสนุนโดย ใหม่ ข้าวผัดทวิตรสชาติ อร่อยฮิตติดลม ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม อร่อยคู่ครัวไทย ยูราพิงคิชไวท์ three in one เพื่อผิวหน้าเนียนกระจ่างใส
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่กับเชฟคริสต์มาสนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเชฟค่ะ ซึ่งเป็น head chef นะคะ กับเชฟซาโตชินั่นเองค่ะ Hi
สวัสดีครับ Nice to meet you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูปลากระพงขาวแล่บางกับซอสยูซูน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลกันนะคะคุณผู้ชม เอาล่ะ มีอะไรบ้างคะ อ่ะ อันนี้ก็คือไข่ปลาแซลมอนค่ะ
Yep.
ก็จะมีพวกสมุนไพรเป็น herb ต้นเล็กๆค่ะคุณผู้ชม ยูซูซึ่งเป็นซอสส้มใช่ไหมคะจริงๆของทางญี่ปุ่น แล้วก็สุดท้ายนั่นก็คือปลากระพงขาว เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะคุณผู้ชม ขั้นแรก เชฟคะเห็นว่าที่นี่เนี่ยเขาจะซีเรียสมากนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบ
ใช่ครับ
หรือว่าที่นี่ใช้ของหมูนี่หมูดำคุโรบุตะของ ซี พี ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผมเอาใช้หมูดำคุโรบุตะซึ่งผลิตด้วย ซี พี นะ
ค่ะ
ซึ่งของเขาขึ้นชื่อนะแล้วก็ได้รับมาตรฐานตรงนี้นะครับ
ปกติแล้วอย่างเมนูหมูดำคุโรบุตะของทางร้านเนี่ยเขาเป็นเมนูอะไรคะที่เขาใช้หมูดำ
เพราะที่เราใช้คุโรบุตะของ ซี พี เนี่ยเรามีอยู่สองสองจานเป็น pork skewer
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนี่ขึ้นชื่อมากเวลาใครมาก็ต้องสั่งนะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น spare rib ครับต่อไปก็เดี๋ยวเชฟก็จะเริ่มแต่งจานนะครับเขาเรียกว่า garnish นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ตามด้วยไข่ปลาแซลมอนนะคะตามด้วย
แล้วก็ตามด้วย white truffle ยูสุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เป็นเป็น new style ของ Japanese food ปกติของเรามีแค่ปลาสไลด์บางๆแล้วก็กินกับโชยุอย่างเดียวจบแต่ตอนนี้เป็นการผสมผสาน
ใช่ค่ะ ใช่
Western กับกับ Japanese
ค่ะ
ก็คือใส่ white truffle ลงไปในโชยุของเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เชฟเริ่ม garnish ละ
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมปลากระพงขาวแล่บางกับซอสยูซูน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ ขอบคุณเชฟด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
Thank you, chef.
สบายจ้ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า ห้าสิบ ปี
โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าปลากระพงขาวแล่บางกับซอสยูซูน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลนี่ น่าทานมากเลย อร่อยด้วยโอ้
แต่อร่อย
ยิ่งเห็นเขา cooking ด้วยเนาะอื
อืม เออเออพี่ตาขาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องไม่ปิดรายการด้วยได้ไหมคะนึกขึ้นได้
ม จะไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณก่อน
อ๋อ
ต้องขอบคุณเลยสำหรับห้องอาหาร ZUMA โรงแรมเซนต์รีจิสถนนราชดำริ
อืม
ไม่ต้องไปทำทานแวะมาทานเลยนะคะสำหรับห้องอาหาร ZUMA แต่งตัวสวยๆเดินเข้ามาอุ้ยโก้อ้าวจะไปไหน
ค่ะ อาหารอร่อยโอ้ตายแล้วลืมนึกขึ้นได้เลย
จะไปไหน
แม่ฝากซื้อค่ะ ของแม่ประนอมก็คือน้ำพริกเผาไทยผสมน้ำมันมะกอกตามแม่ประนอม
อ๋อแม่ทำกับข้าวเหรอ
ใช่ค่ะแม่ไม่ทำกับข้าวอย่างเดียวไม่พอแม่ชอบด้วย
อ๋อ
เพราะว่าดีต่อสุขภาพไม่อ้วน
โอ้ อืม
ช่วยลดคอเลสเตอรอลป้องกันโรคหัวใจและความดันโลหิตสูง
ตายแม่นี่ดูแลสุขภาพดีมาก
ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องช่วยกันสนับสนุน
อืม
โอ้โห ป้องกันโรคหัวใจด้วย
ใช่แล้วค่ะ
คอเลสเตอรอลด้วยดีมากเลยนะคะไปเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปซื้อ <laughs> ก่อนจะไปซื้อลาคุณผู้ชมก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่เวลาเดิมเลยทางช่อง ห้า วันอังคารประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ กับรายการ
มยุราครบสูตร
มยุราครบสูตร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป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 
ไปค่ะ